โอเคผมก็สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WINTHailand ครับผม นี่ก็จะไปทำงานเหมือนเดิม เพิ่มเติมไม่เคยเปลี่ยน หนาว เราก็จะวอร์มเครื่องไปก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะไปซัด ไม่ถึงไม่ซัดหรอกเพราะช่วงนี้ผมก็ขี่รถเบาลงแล้วนะ แต่ปัญหาที่แบบมี ABS แล้วทีนี้ผม ก็สามารถซ่อมมันได้นะด้วยตัวของผมเองนะเย้ โคตรตึงเลยครับน้องๆ มันก็ไม่ได้ซ่อมยากอะไรหรอก ABS นะถ้าเราเข้าใจมันนะ อันดับแรกผมก็ทำการ ลองหลายอย่าง ไม่ได้ไป ผมไม่ได้ไปยุ่งกับปั๊ม ABS เลยนะ ทำแบบทำอันนั้นอย่างเดียวเลย โอเคผม เจอกัน ไม่ก็โอ้ย ใช้ชีวิตแบบยูทูบเบอร์ ใช้ <laughs> ชีวิตยังไงก็ไปกับกล้องอยู่กับกล้องถ่ายคลิป อัดคลิปอย่างนั้นแหละชีวิต แบบยูทูบเบอร์เนาะ ใครมันจะไปสุดยอดอะไรขนาดนั้น ไม่มีใครเก่งเท่าพี่แล้วแหละ ไฟแดงไม่ต้องรีบ ไฟเขียวรีบได้ ก็ไม่ต้องรีบเหมือนเดิม ขับไม่เกิน120นะเนี่ยโอ้ยยังขึ้นเฉยเลยเจ๊เป็นไรวะไอเบีย ไม่ได้ไม่ทันเลย ไอ้เสือปุ๋ยแถมมาน้องลา พอมีปัญญาไปซื้อของ เนี่ยกูต้องไปมันขึ้น โอ้กูต้องว่าจะหายแล้วไอ้เชโค้งสองทีแม่งขึ้นมาอีกแล้ว แต่กูก็ตามไปเล่นด้วยซะเลยเนี่ย โอ้ยข้ามแบบนี้โคตรหวาดเสียวนะครับพี่ ก็ไม่เท่าไรนี่ <laughs> อย่าให้มันได้ใจมากเลยน้องพี่ไปเล่นด้วย พี่เล่นด้วยก็ว่าไปอย่าง <laughs> อะไรวะรถทำไมแต่ มันทำไมแรงจังวะไม่รู้เหมือนกันนะพี่ มันก็ไม่มีอะไรนะครับแค่หัวเทียนสีม่วงอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ของอากาศเฮอริเคนอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ปากแต่สีแดงๆของ OR6D อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ กล่องเดิมๆนิดๆหน่อยๆอ๋อใช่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  โอเค R15 อ๋อนี่ก็ใช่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  <laughs> มันจีบาชิบหายเลยมันมาเล่นน้ำ โอ้จะไปก็ไม่ไปพอกูจะไปมึงก็จะแซง ทางรถไฟนะผมมันก็จะพุ่งมาก็จะเป็นสะพานข้ามโอ้เจ๋วว่ะ บ้านกูมีทางรถไฟด้วย เอาเด้เอาเด้เอาเด้ร้อยเอ็ดนะมีทางรถไฟอ่ะ สำหรับคนที่ถามว่าผมเป็นคนที่ไหนคนร้อยเอ็ดนะครับผม แต่มันเด็กเห่อหมอยไม่เคยเล่นโค้ง <laughs> เห็นโค้งไม่ใช่ มันต้องเทอย่างเดียวเลยยัดเช่มึงขี่ธรรมดาไม่ได้หรอวะไม่รู้ว่ะกู ชินมาแล้ว ว่าแต่กูคุยกับใครวะคนเดียวคนเดียวเนี่ยไอสัตว์ เราหาอะไรมันหาอะไรไหม เอาไปบอกเอาไปบอกเอากูจะบอกมึงเอากูจะบอกฮะ โอ้ยพี่แรงแล้วเหรอพี่โอ้ผมก็เรียกว่าพี่จะไม่แรงซะละ ที่ไหนได้พี่ก็รอถนนกว้างๆเดินอย่างนี้เองก็ไม่บอกโอ้จะได้พามาตั้งแต่แรกจะได้จบ เสียใจไปเลยผมโอ้ ไม่รู้ว่าผมจะทำวิธีนี้มันจะหายหรือเปล่าว่า ช่างบอกว่าถ้ามันขึ้นอีกให้ทำแบบเดิม ไม่ใช่ทำแบบเดิมดิ ถ้ามันขึ้นอีกก็ให้เอาปิดแล้วก็สตาร์ทใหม่มันก็จะหายเขาบอกว่าอย่างนี้ผมไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่านะ มันกูจะได้เล่นกับใครสักคน ที่เป็น ตระกูลคาวาสีขาวๆนะ หรือเปล่า น่าจะใช่ แหละ โอ้เพื่อนนี่ย้อนสอนมาเห็นกูแล้วก็จะด่ากูได้ปะนี่บักหานี่มึงเข้ามาทำไมเรียนนี้อ้าวแล้วมึงย้อนสอนมาทำไมล่ะครับ มึงไม่เห็นเหรอทางอ่ะผมให้ย้อนสอน ไอ้ไฟ เขียว มึงอีกแล้วเหรอไอ้สัตว์ แม่ง หมาตัวนี้แหละแม่งกูโคตรเบื่อมันเลยเฮียโอ้ป่วยมึงจะมาแม่งอะไรนักหนาวะ โอ้นี่หลุดเลยไอ้สัตว์ ขี่เราไม่ได้แล้วกู <laughs> ไม่ขี่แม่งยังไงจะชิวบวกกันน็อกหลุดคุย เดี๋ยวอย่าฆ่าก่อน แรงจัดชิวหมวกกันน็อกหลุดเลย <laughs> คุย กูกำลังมันเลย โอ้ยบ้ากูหลง R15 ครับผมมันไม่ขึ้นนามือ R15 เลยวะแซด ทำไมมันไม่แรงวะแซด หรือว่ามันเป็นนักเก็ตวะ อยากโดนช้อนนะครับผมมาหน่อย สองสูบอ่ะ ขอไม่เกิน300นะ อยากเจอครับผม ห้าวห้าวไอสัตว์ห้าวเลย <laughs> ออกลูกห้าวซะงั้น Z 200ก็ Z 200 Z 3ก็ Z 3เถอะ ให้4เลยมาหามา นะทุกคน ใครมีก็บอกใครบอกก็ไม่ เหี้ยเลยแม่งเปิดชิวเปิดไปเลยแม่งตลอดได้กูต้องได้จอด กำลังมันเลยแหมโว้ย มีแต่ใจ จักเพทางเด สิเอา